สวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมเอิร์ก ปลวกฉาวนะครับ Guild ตูดเป็ดก็ไม่ขายครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำ Infinite Combo ของอาชีพ Slayer นะครับ ก็ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ก็ลองดูกันก่อนรอบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกแต่ละ skill นะครับที่ผมใช้ไปเมื่อสักครู่นี้ ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็คือช่วงที่เปิด skill นะครับ ก็จะใช้อยู่ 4 skill นะครับ ก็เป็นช่วงนี้ อันนี้นะครับเป็นช่วงเปิด skill นะครับ จะใช้ skill อยู่ก็มี skill แรกนะครับที่กระโดดไปก็ คือ skill นี้ Wind Wave นะครับ กระโดดจับหัว แล้วก็ skill ที่ 2 นะครับ Death Fall ครับ skill ที่ 3 และ 4 นะครับ เป็น skill Killer Bee กับ Falling Angel นะครับ ช่วงแรกก็ฝึกกันให้คล่อง แล้วต่อไปนะครับ ช่วงที่ 2 ครับ skill ช่วงที่ 2 ก็จะเป็นช่วงที่เอาไว้ทำ Infinite Combo นะครับ ต่อ combo ไปเรื่อยๆ จะวนไปมานะครับ ก็จะมีอยู่ skill นี้ครับ Twisting Flip Kick แล้วก็นี่ครับ Turning Kick แล้วก็จะเป็น skill นี้ครับ Cross Combination นะครับ แล้วพอต่อจากนี้ก็ skill นี้ skill งัดครับ พองัดเสร็จเราก็จะกระโดดไปฟันแล้วกด F 1 ที นะครับ นี่ข้อแนะนำนะครับ เวลากดกระโดดฟันแล้วกด F นะครับ ไม่ควรกดเดินหน้าตอน F นะครับ เพราะว่าทำให้เลยศัตรูไป แบบนี้ครับ มันจะเตะไม่โดนนะครับ ก็ตอนกด F ก็ให้หยุดกดเดินหน้าด้วยครับ ประมาณนี้ พอจากนี้เสร็จเราก็จะใช้เป็น skill skill นี้ครับ Dead Fall หลังจากใช้ Dead Fall เสร็จแล้วก็จะเป็น Killer Bee แล้วก็ Falling Angel นะครับ แล้วเราก็วน loop นะครับ วน loop เริ่มใหม่ตั้งแต่ skill Twisting Flip Kick นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทำให้ดูอีกรอบ ก็วน อย่างเงี้ยครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ คลิปต่อไปก็อาจจะเป็นคลิป skill build นะครับ ก็สวัสดีครับ